จริงค่ะ จบที่ หนึ่งพัน บาทจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
อ่าป้าเอ๋นะครับอ่าป้าเอ๋รู้จักเต็นท์นี้ได้ไงครับป้า
เฟซบุ๊กค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็น Toyota Hilux Revo คันนี้พี่ตอนเดียวเพราะอะไรครับ
เขาอยากได้ค่ะ อยากได้เป็นของขวัญตัวเอง
อ๋อ
ใช้งานเนี่ยเขาไว้ใช้งานเวลารับงานนอกงานเสริมอะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็ใช้เวลาในการทำเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยนานไหมพี่
ประมาณสองวันนะคะ แต่ถ้าว่าเอกสารมันครบก็คงจะเป็นวันเดียวอะค่ะ แต่นี่เอกสารล่าช้าหน่อยก็เป็นสองวันค่ะ
อ๋อ ครับผมแล้วเป็นไปตามโปรโมชั่นไหมครับว่าจบที่ หนึ่งพัน บาททำได้จริงครับ
จริงค่ะ จบที่ หนึ่งพัน บาทจริงๆค่ะ
แล้วก็ฝากถึงความประทับใจหน่อยครับว่าทำไมถึงคุณป้าเลือกเต็นท์นี้เพราะอะไรครับแล้วก็เรื่องของการบริการเนี่ยทางพนักงานเราเนี่ยให้บริการเป็นไงบ้างครับ
ทางพนักงานที่นี่ดีมากค่ะ ให้ความรู้แล้วก็ให้ให้ความกระจ่างแก่เรา แล้วก็ออกรถได้ง่ายมากค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
พนัก
ครับผม
พนักงานทำงานแบบโอเคค่ะตรงไปถูกต้องตามที่ว่าลูกค้าอยากได้ค่ะ
โอเค ความต้องการโอเคโอเคครับก็วันนี้ก็มีโปรรถหนึ่งคันนะครับให้กับป้าเอ๋นะครับก็เป็น Toyota Hilux Revo ตอนเดียวนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ขอให้คุณป้านะครับขับรถกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็อ่าไปไปไปรับงานได้งานเยอะนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ